สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 2 นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ แนวทางนะคะ และผลสรุปนะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับรอบที่แล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าหรือหลุดนะคะ มาสรุปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางต่อนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ สูตร 1 เม็ด สูตรวัด สูตร 2 นะคะ พี่น้องจ๋าสูตร 2 เนาะพูดผิดพูดถูกขอโทษขออภัยนะคะ สูตร 2 นะคะ แอดให้เด่นไปที่ 2 กับ 9 นะคะ วิ่งรูดนะคะ ไปที่ 9 0 1 5 นะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางเราออก 4 2 3 5 6 9 นะคะ เลขตัวเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า 5 6 9 นะคะ 2 3 ตัวบนนะคะ แล้ว 2 ตัวบนก็ 6 9 นะคะ แล้วก็ 35 เป็นตัวล่างทางเว็บไทยนะคะ ส่วนทางสปป.ลาวนะคะ ก็ 42 เป็นล่างนะคะ ส่วน 69 นะคะแอดเจาะไม่ถึงนะคะ เจาะกระโดดไปนะคะ ตัวเด่นมานะคะ เด่นมาแต่เจาะไม่ได้นะคะ พี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นหลุดไปนะคะ บนเนาะ35 นะคะ ตัววิ่งมาวิ่งเด่นวิ่งลูดฟันนะคะ แอดไม่มีนะคะ 9 ก็มานะคะ พี่น้องจ๋า9 ก็มาบนนะคะ 9 มาสำหรับพี่น้องที่ วิ่งรูดตัวเดียวนะคะ ก็น่าจะแฮปปี้อยู่เนาะ ส่วน ทางสปป.ลาว 42 นะคะ ตัวนี้นะคะพี่น้อง 42 ก็เข้าเด่นมานะคะ ทางไทยมาแต่ 9 นะคะ พี่น้องจ๋าทางไทยมาแต่ 9 เนาะ กับ 5 นะคะ ส่วน 42 แอดก็ได้ 24 นะคะ ตัวกลับนะคะพี่น้อง สรุปคือเข้า 42 นะคะ รอบนี้เนาะ เข้าทางสปป.ลาวเราเนาะ เข้าล่างนะคะ พี่น้องจ๋า 42 ทางสปป.ลาวนะคะสำหรับเว็บไทยนะคะ รอบนี้ไม่เข้าเข้าแต่ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า เข้า 9 เข้า 9 นะคะ เข้า 9 กับ 5 นะคะ เข้าอยู่นะคะ เข้าวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋านี่เนาะ นี่นะคะ สำหรับพี่น้องที่ตามทุกรอบนะคะ ก็น่าจะ ได้ตัวเด่น วิ่งรูดไปนะคะ ไม่ต้องน้อยใจเนาะมาเจาะกันใหม่นะคะพี่น้องจ๋าสูตร2เนาะ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ กล้องแอดเป็นมัวๆนะคะพี่น้องจ๋า รอบนี้ได้มาแล้วนะคะแอดก็ได้คำนวณมาแล้วได้4กับ5นะคะ ตัววิ่ง รูดนะคะแอด ได้0นะคะ1นะคะ แล้วก็คู่เด่นเลย4กับ5นะคะ สำหรับพี่น้องสายวิ่งสายรูดนะคะ ก็มาเจาะ กันนะคะ4อันนี้5เนาะ40 41 43ดีไม่ดีจะมาคู่กันนะคะระหว่างตัวเด่นกับเด่นเนาะ44 45นะคะ สำหรับ5นะคะพี่น้อง ก็จะได้ไปที่50เอาให้ชัวร์วิ่งรูดเลยนะคะพี่น้องจ๋าบางทีแอดก็ เจาะไม่เข้าเนาะแต่ตัวเด่นก็มาอยู่52นะคะ53 54มีแล้ว55 58นะคะพี่น้อง ก็ไปกลับทุกครั้งนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะพี่น้อง ก็เน้นไปที่4กับ5แล้วก็0นะคะวิ่งรูดได้ฟันได้นะคะ ตัวที่แอดชอบก็จะเป็น40 43 45นะคะ ส่วน5ก็จะมี50ตัวที่แอดชอบนะคะ52 53นะคะ55กับ58คือชุดรองนะคะ41และ44คือชุดรองเช่นกันนะคะพี่น้องจ๋าให้ชัวร์ให้แน่นอนนะคะวิ่งรูดนะคะรูดได้เลยนะคะพี่น้องจ๋า เอาให้ชัวร์นะคะ ได้น้อยแต่ได้นานๆนะคะพี่น้องจ๋าสุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ให้พี่น้องทุกท่านได้ มองเห็นนะคะพี่น้องจ๋าสุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะมีความสุขเฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะจบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ